โอเคก็ขอกราบสวัสดีด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane สี่สองนี้เราจะมาเล่นเกม roblox map Car Dealership Tycoon นะครับผม Car Dealership Tycoon กับ Dealership Tycoon มันคือคนละแบบกันนะทุกคน อย่าเข้าใจแบบเอ้ยอย่าเข้าเข้าใจผิดเออ ว่าทำไมผมไม่ใส่ car ไปนะเออเพราะมันมันคนละค่ายกันนะ แต่ใครไม่รู้นะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวรถ Pagani Zonda เออไม่ใช่ Pagani Huayra R นะซอน Zonda มาคันนู้น เป็น Pagani Huayra ที่แบบ เก็บนานที่สุดแล้วแหละ สามพันคุกกี้นะทุกคน ซึ่งมันค่อนข้างเก็บนานนะ เพราะผม นั่นแหละ ผมไม่ได้ฟาร์มไว้ตั้งแต่แรก ก็สำหรับคันนี้จะเป็นรถแข่งนะ ก็เท่าที่ทุกคนรู้นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าขับบนถนนได้หรือไม่ หรือว่าขับบน เออ นั่นแหละ ไม่รู้ว่าขับบนถนนได้หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ เพราะว่าผมเคยเห็นในคลิปหนึ่งสักคลิปหนึ่งอะ เออ เห็นเขามาขับโชว์อะไรเงี้ย เออ ส่วนภายในของ Pagani Huayra ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอพวงมาลัยนะ Pagani นี่พวงมาลัย Pagani ด้วยนะ เออ บอกก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ แล้ว speed เดิมๆมันเท่าไหร่วะ ประมาณสามร้อยแปดสิบเอ็ดนะ แต่นี่ผมอัพเต็มมานะ อัพเต็มมาประมาณสี่ร้อยสิบสองนะ สี่ร้อยสี่สิบสอง เออ ค่าแต่งประมาณล้านสี่ เทอร์โบอีกแปดแสน แล้วก็ยางสามหมื่นสี่ แล้วก็เบรกประมาณเท่าไหร่วะ ลืมละ เจ็ด เจ็ดแสนกว่า ซึ่งมันค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน จากเงินผมยี่สิบสี่ล้านอะ เอ้ย จากเงินผมมาสองร้อยยี่สิบสี่ล้านก็เหลือ สองร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเนาะ ก็นั่นแหละ ก็เลขเป็นเลขหนึ่งนะ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวยดีนะทุกคน ส่วนเรื่องการขับก็พอใช้ได้นะทุกคน นี่นะทุกคน เวลาเบรกก็จะเหมือน Pagani Huayra ธรรมดาเลย นี่ มันจะมีไอ้ไอ้อะไรตรงนี้ขึ้นด้วยนะ ส่วนไอ้ Chevy Cobra เดี๋ยวผมไปทำทีหลังนะทุกคน เพราะผมทำใกล้เสร็จแล้ว นี่นะก็ ประมาณนี้นะสำหรับ Pagani Huayra R นะ เออ ก็ค่อนข้างดีใช้ได้ ส่วน map เก่าก็ทำไมอยู่ก็น่าเขาน่าจะทำไม่เสร็จมั้งทุกคน เออเขาเขาเลยเอากลับมา เหมือนเขายังทำไม่เสร็จอ่ะ เออ เพราะตอนอัปเดตมาใหม่คือ map มัน bug เยอะมากเลยอ่ะ อืม ทั้ง dealer ที่ทางมันไม่ตรงแล้วก็เรื่องต่างๆนะทุกคน เขาก็เลยเอา map เก่ามาก่อนนะ ก็ก็คือเขาทำเขาทำไม่เสร็จแล้วแหละ เออ เขาเขายังทำไม่เสร็จ ประมาณนั้นแหละ ก็เลยมีแบบเก่ามาก่อน ส่วนสนามเชฟวี่คอปป้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ อยู่เป็นแบบสนาม circuit แหละ ก็คือเป็นสนาม circuit เลยอะนะ สนาม circuit ที่ผมคิดว่าก็พอได้อยู่นะ เพราะ circuit อันเดิมมันก็ค่อนข้างเลี้ยวยากอยู่นะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างแคบ แคบอยู่ใช้ได้แหละ นี่นะเป็นโลโก้ Chevy Cobra เลยนะเนี่ย ก็มีวันนี้นะ เรามาดูเวลาของสนามนี้กันว่าเท่าไหร่นะ ก็ขับไปเรื่อยๆนะทุกคน อุ้ยอุ้ย <laughs> ซึ่งสนามนี้สามารถหลุดโค้งได้ง่ายมากเลยนะทุกคน ถ้าอุ้ย คือหลุดโค้งได้ง่ายมากเลยนะ ถ้ารถคุมไม่อยู่จริงๆนะ อืม อย่างเช่นถ้าผมเอา Mercedes-Benz ซี แอล เค จี ที อาร์ มาใช่ไหม ก็นั่นแหละ เวลาเลี้ยวอะ ถ้าถ้ามันหลุดสนามนิดเดียวคือมันคว่ำเลยนะ คือมันหมุนตีลังกาแล้วก็คว่ำเลยแหละ เออ ซี แอล เค เดี๋ยวผมรีวิวทีหลังนะ เดี๋ยวรถก็เก่าที่ผมมีเดี๋ยวผมจะพยายามรีวิวให้นะ ที่เป็นรถ limited หรือว่ารถที่เก็บชิ้นส่วนนะ เดี๋ยวผมจะพยายามรีวิวให้ เดี๋ยวผมก็จะพยายามบอกนะว่าอันไหนคันไหนผมแลกมาคันไหนผมไม่ได้แลกมานะ เพราะบางคันผมทันไง บางคันผมก็ไม่ได้ทัน อย่างเช่นพากานี่อะไรเงี้ยผมก็ไม่ทัน ตอนนั้นติดโบเคเว่นนะ <laughs> เออ นั่นแหละ ส่วนแบรนด์ต่อไปที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ผมที่เดาไว้ก็จะเป็น Koenigsegg มั้ง เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็แบรนด์ hypercar เริ่มจะมาหมดแล้วอะ ก็ก็น่าจะมี Koenigsegg เป็นเป็นแบรนด์ต่อไปหรือไม่ก็ แบรนด์ต่อไปเรื่อยๆอะ เออ ผมคิดว่างั้นนะ เพราะว่า แล้ววีเอ็มไพก็มีแล้ว Koenigsegg เออ ก็นั่นแหละ car dealer ก็น่าจะมีมั่ง ส่วน Dealership Tycoon ก็ ก็ก็อยากให้มีเครื่องบินเหมือนกันนะ Dealership Tycoon มัน ไอเนี่ยมันลำบาก โอเค ก็ใกล้จบรอบแล้วนะทุกคน Pagani Huayra ก็เสียงเพราะใช้ได้นะทุกคน ไปฟังเสียงจริงๆเอาก็ได้นะ เสียงค่อนข้างเพราะอยู่ เครื่องยนต์ที่มันให้มาเป็นเครื่อง supercharge นะทุกคน ก็จะได้เสียงมันแบบวีวีอะไรประมาณนั้นนะ เออ มันเป็นเสียง supercharge นะทุกคน อันนี้ผมใส่ให้เป็น twin turbo นั่นแหละ นั่นแหละ เออ ใส่ให้เป็นเทอร์โบ มันแรงกว่าไงเทอร์โบอ่ะ ก็จะจบรอบละ คือ คือไม่เร่งเลยนั่นแหละฮะ ก็คือมารีวิว Pagani อุ้ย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  เห็นไหมทุกคน ถ้าเราไปชนขอบสนามแล้ว แล้วตอนตอนเลี้ยวพอดีก็นั่นแหละแบบตะเกีย แบบตะกี้เลยนะ ก็นั่นแหละ ก็ไอขับรถรอบแมปครั้งท้ายก็แม่งแม่งก็ไม่ครั้งสุดท้ายจริงๆนะเนี่ย คือแมปเก่ามันยังมาอยู่อะ เออ เขาน่าจะยังทำไม่เสร็จมั้ง ถ้าให้ผมเดา เพราะคนอื่นเขาก็บอกว่าทำไม่เสร็จ เออ อันนี้แค่อาจจะนะ ส่วนใช้วิคอบ้าผมแค่เสียอะไรเหลือแค่ไอ้ขับให้ครบสี่สิบรอบแค่นั้นแหละ ก็ไปแล้วสลับ Pagani Huayra R นะทุกคน ก็ก็มันมีเพิ่มอยู่คันเดียวนะที่มีที่เป็นรถฟรีนะ ไม่ใช่รถฟรีเดี๋ยวรถแบบซื้อได้อะเออ ส่วนในสามพัน Robux ผมว่าไม่น่าซื้อมั้ง แพงเกิน เออ แพงเกินอะ ส่วนแบบใหม่ก็อาจจะมาเร็วๆนี้แหละ เออ อาจจะกลับมาเร็วๆนี้ ก็นั่นแหละ ไปละสลับ Pagani Huayra R นะทุกคน <coughs> นั่นแหละอาการผมก็ยังไม่หายสักทีนะ ก็มีแค่นี้นะสำหรับ Pagani Huayra R นะ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย